สวัสดีค่ะพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจวแจวมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะวันนี้เรามีกับข้าวนะคะ กับ การแกงกะทิของเราพร้อมที่จะไปขายบุฟเฟ่ต์นะคะเนาะครัวน้อยๆหอยสังของเฮาตั้งอยู่ที่ประเทศสวีเดนฝั่งเยตบอยเด้อค่ะเด้อเขียนซื้อว่า Nion's Thai Takeaway อีโกรโบมันกสิพามื้อเจ้ามาจอดถึงหน้าร้านของเฮาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันนะคะว่าวันนี้อาหารของเราจะเป็นยังไงค่ะลุยกันเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะตั้งกระทะค่ะ แล้วเราก็จะผัดเส้นเหมือนเดิมนะคะสไตล์เรา ผัดเส้นพร้อมกับแกงกะทิค่ะ สไตล์ไผ่สไตล์มันสไตล์ฉันแบบนี้ค่ะ ปูผ้าสักหน่อยกันกระเด็นนะคะ ตามด้วยไข่เหมือนเดิมค่ะ โอ้ยเฮียเป็นเส้นเป็นสายแต่เมื่อเจ้าคะ เฮียเป็นเส้นเป็นสายแปลว่าหกมาเป็นทางค่ะ อุ้ยกะทิเราเดือดผุดๆเลยนะคะ เราจะมาในเมนูแกงพะแนงนะคะ แกงกะทิ แกงพะแนง เอากะสิอยู่แกง ที แกงพวกที่ทีเด็ดของร้านเรานี่แหละค่ะ แกงพะแนง แกงกะทิ แกงหน่อไม้ แกง ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ แล้วเราจะใส่ไก่ลงไปนะคะ ไก่นี่สิสิ้นบ่ค่อยสวยเด้อค่ะ ไก่เหลือจาก ไม่ใช่ไก่เหลือ ไก่ที่เฉือนออกจากไก่หั่นสะเต๊ะค่ะ น้องหั่นไก่สะเต๊ะนะคะ ผักนะคะ เหมือนเดิมตัวเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำตาลสักนิดนึงนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ หอมนะคะ ลงไปเลยค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ ผัดเส้นของเราค่ะ เพิ่มกะทินะคะ เพิ่มน้ำตาลนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะพะแนงของเราให้ดูหน้าตาอีกครั้งนะคะ ตอนที่เราใส่นางเอกเรียบร้อยค่ะ ปิดไฟนะคะ อู้ เดี๋ยวจะมาเติมมา น้ำมันหอยนิดนึงหม้อนี้เอ้าทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ คืออะไร เอ้า นิดนึงนะคะ เพราะว่าแอนใส่น้ำล้างกระปุกเขาแล้วค่ะเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวเราเอาไปเทนะคะอย่าลืมนะคะวิธีจับหม้อให้น้ำหนักลงมาที่ ที่ตรงที่นี่นะคะตรงฝ่ามือค่ะอย่าให้มาลงตรงจับตรงนี้นะคะไม่งั้นเราจะปวดแขนค่ะ ส่วนฝั่งนี้ เรียบร้อยนะคะ ใส่บรอกโคลีลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าจะโอเคไหม ไปเวอร์เหมือนเดิมค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก้าเหมือนเดิมค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเป็นสาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ